And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ เอาละครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 championleague หรือ BCL กันต่อนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ซีซั่น 252 ครับ ฟูลทีมสโมสรปัจจุบันนะครับ รอบรองชนะเลิศสายล่างครับ เป็นศึกเอลกาซิโก้ครับ พบกันระหว่างราชันชุดขาว Real Madrid ครับ เล่นโดยคุณแยนะครับ พบกับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับ เล่นโดยคุณมิวครับ ใครจะเข้าไปชิงไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมมิวลอยจากคลับ SMT เจอกันครับ
ดีครับ แย่ครับ
ผลงานใน BCL ของทั้งสองท่านนะครับ ต่างคนต่างได้แชมป์มาฝั่งละ 1 สมัยนะครับ คุณมิวเนี่ยลงแข่งไป 39 ครั้งตั้งแต่ภาค PES 2021 นะครับผมเข้าชิงมา 3 ครั้งได้แชมป์ไป 1 นะครับ ส่วนคุณแยเนี่ยเริ่มลงแข่งใน eFootball 2023 ลงแข่งไปแล้ว 8 ซีซั่นได้แชมป์มา 1 สมัยนะครับ มาดู line up นะครับฝั่งบาร์เซโลนาของคุณมิวครับใช้ 4-2-2-2 นะครับประตูเป็นมาร์คอเดแทสเซเกนครับคู่เซนเตอร์โรนัลด์ อาราโคกับซูนกุนเด้ครับแบ็กซ้ายอันโตนิโอ บาลเด้แบ็กขวามาร์คคาซาโดครับมิดฟิลด์ตัวรับมาร์คเบอร์นัลกับเฟงกี้เดยองแต่ตั้งเป็น CMF นะครับผมกลางรุก 2 คนนะครับดานี่โอโมกับเปดี้ครับส่วนคู่หน้านะครับผมมาคัสแรดฟอร์ดยิงคู่กับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับทางด้าน Real Madrid ของคุณแยนะครับใช้ 4-3-1-2 นะครับประตูเป็นตีโบกูตัวครับคู่เซนเตอร์ดาวิดอาราบากับอันโตโนลูดิเกอร์นะครับแบ็กซ้ายเป็นเฟรองเมนดี้ครับแบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนมิดฟิลด์ตัวรับออร์แองเชอร์มินี่ครับ CMF 2 คนนะครับเป็นเอดูโดคามาวิงกากับเฟเดริโกบาลเบเด้นะครับกลางรุกเป็นจูดเบลลิงแฮมคู่หน้าชิดๆนะครับคิเลียนเอ็มบัปเป้ยืนคู่กับวินิซิสจูเนียร์นะครับผมโอ้ทีมสวยเหมือนกันนะถึงแม้จะเป็นการ์ดไฮไลท์การ์ด trending นะครับผมแต่ผสมประสานกันแล้วมันก็ลงตัวนะครับผมรับชมฟุตบอลสโมสรในชีวิตจริงนะครับจบก็มาดูฟุตบอล BCL เป็น full สโมสรเหมือนกันนะครับมันก็ได้อรรถรสไปอีกแนวหนึ่งนะครับ มาดูกันครับผมต่างคนต่างเคยได้แชมป์นะครับวันนี้ต้องมีคนหนึ่งที่จะตกรอบไปนะครับเกมเริ่มครับคุณมิวเคลียร์ก่อนนะครับบาร์เซโลนาบุกจากซ้ายไปขวานะครับมากับชุดเข้มครับส่วนฝั่ง Real Madrid ของคุณแย่นะครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ ใช้การ์ดเวอร์ชั่นไหนก็ได้นะครับเวอร์ชั่นเก่าสโมสรเก่าก็ได้นะครับขอแค่ปัจจุบันเป็นนักเตะของสโมสรที่เราใช้นะครับผมอย่างมาคัสแรดฟอร์ดล่างแมนยูเนี่ยก็ใช้ได้การ์ดวิทง big time showtime ได้หมดนะครับทั้งสองท่านคู่นี้เนี่ยเราได้เห็นฝีมือการเล่นใน BCL มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับใครชอบสไตล์การเล่นของคนไหนเนี่ยก็ไปดูในเว็บ BCL Hub ได้นะครับสามารถดูประวัติการแข่งของทุกๆคนได้นะครับแล้วก็มีคลิปการแข่งขันแยกเป็นรายคนเลยนะครับ เจอกันนัวเนียไป 7-8 นาทีนะครับผมตอนนี้ยังไม่มีโอกาสได้ยิงกันทั้งคู่ครับต่อบอลไปต่อบอลมาสุดท้ายจังหวะ พื้นที่สุดท้ายก็โดนฝั่งตรงข้ามดักไปนะครับเป็นโอกาสของคุณมิวครับบุกขึ้นมาเปดี้ ไปที่เฟรนตอเรสเบิร์นอีกทีนึงนะครับผมแรดฟอร์ดจับแล้วตอเรสเบิร์นอีกทีนึงแล้วเดยองโหเติมขึ้นมาทำบอลปิ้นไปจะสวนได้ดีแค่ไหนครับฝั่งของคุณแย่คามาวิงก้าข้างหน้ามีวินิชูเนียครับผมเอ็มบัปเป้วิ่งไปแล้วแต่คุณเด้วิ่งตามอยู่ครับออกขวาดีกว่าครับเบลิงแฮมรอแบ็กเติมครับอเล็กซานเดอร์อาโน เบาไปเด้โอ้ยกลางมุ้งรอแบบนี้ก็ธงขึ้นแน่นอนครับกองหน้าบาซ่าของคุณมิวทีแรกเห็นเป็นเลวันดอฟสกี้นะครับตาม line up แต่ลงจริงเนี่ยก็จะเป็นฟารันตอเรสนะครับยืนคู่กับมาคัสแรดฟอร์ด เป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับ บาซ่าเนี่ยมีหลายมาร์คเหลือเกินนะมาร์คอันเดรแทสเกนนะครับผม มาร์คคาซาโดนะแบ็คขวาแล้วก็กลางรับอีกคนนึงคือมาร์คเบอร์เดลนะครับ <laughs> สามมาร์คอะ <laughs> บอลของคุณแย่ครับเล่นสั้นๆกันไปทางขวาครับเบลเปเด้ ให้ข้างในครับบอลเบาแต่ยังแก้ไขได้ครับคามาวิก้ามาเอ็มบัปเป้ฝากไว้เบลลิงแฮมครับสามเหลี่ยมเบอร์มิด้าเอาอาราโคไปเอาบอลขึ้นมาแล้วจ้าเอแล้วแบบนี้เสียเหลี่ยมไปเลยครับวินิซิอุสจูเนียร์ <laughs> ได้ยิงครั้งแรกวันนี้แต่ก็มุมไม่มีครับไปตรงตัว แทเซเกนนะครับ เสียจังหวะไปนิดนึงครับอาราโค big time บักบักนะครับ ไปลูกเตะมุมครั้งแรกครับดาวิดอาราบาฮะเอาเซนเตอร์ขึ้นมาเตะเลยนะ ปาดด้วยซ้ายเข้าประตูไปแล้วมาของลูกเดียวเข้าไปเฉย <laughs> เหมือนจะเคลียร์ได้แต่ว่าบอลปิ้นเข้าไปเฉยเลยครับจองตากันนิดหนึ่งแม่ลูกโขกของวินิซิอุสจูเนียร์ครับขึ้นนำไปแล้ว ดูครับ ไอตัวเฝ้าเสาเนี่ยเมื่อไหร่เกมมันจะให้ฉลาดกว่านี้เนาะเอาจริงนะ ตัวเฝ้าเสาตั้งแต่ภาค PES เลยนะบอลมันมาโดนตอนหน้าต่อตาเนี่ยไม่ค่อยจะเคลียร์ จะหม่งก็ไม่หม่งจะเคลียร์ก็ไม่เคลียร์เหมือนไปยืนอยู่งั้นๆน่ะปฏิกิริยามันช้าเลยมั้ย <laughs> แต่อย่างไรก็ตามครับคุณแยขอนำไปก่อน 1-0 นะครับจากลูกมงเตะมุมของวินิซิอุสจูเนียร์ครับ มาดริดขึ้นนำไปแล้วนะครับ คู่นี้ก็ในชีวิตจริงก็เจอกันเมื่อไม่นานนี้เองนะครับสำหรับศึกเอลกลาซิโก ผลชัยชนะเป็นของมาดริดครับ วันนี้มาดริดขึ้นนำไปแล้วครับ 1-0 วินิซิอุสจูเนียร์ครับ วินิซิอุสจูเนียร์ให้มาที่เบลเบเด้ดึงจังหวะอยู่ครับหลบเบอร์ดาวได้ มาที่ชูอาเมนี่ครับเบิร์นไปคามาวิก้าแล้วเหลี่ยมพลิกไม่ได้ครับต้องย้อนมาใหม่ครับบาเบเด้ออกขวาครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนเปิดเข้าไปแล้วไม่ถึง เอ็มบัปเป้ได้ขึ้นไปเต็มกะว่าโขกเต็มศีรษะแล้วนะครับแต่โดน สกัดออกไปก่อนเป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับต้องระวังครับ เหมือนเมื่อกี้ป่ะ แต่เล่นลูกสูตรเลยครับเล่นสั้นๆครับเอ็มบัปเป้พลิกมาแล้วตักโขกลูกนี้เข้าไปอีกแล้วโอ้โห ได้2ประตูจากวินิซิอุสจูเนียร์ครับแล้วเป็น2ประตูจากลูกโขกหรือจะเชื่อ ว่า ไปหัดโขกมาจากไหนครับเนี่ย แล้ว2ประตูจากลูกเตะมุมลูก set piece ครับแต่จังหวะต่างกันนะครับลูกที่2นี้เป็นลูกเลียด ยึกไปยึกมาแล้วตักเหมือนตักไอติมเนี่ยตัวเฝ้าเสายืนอยู่งั้นนะยืนนิ่งอยู่นะ <laughs> ไปยืนขวางทางประตูนะเอาจริงบางทีประตูจะวิ่งเซฟจะกระโดดเซฟนี่กลายเป็นไปขวางก็เฉยดูอะยืนเพื่อ โอ้ย หนักใจ เอา2-0ครับคุณแย่ ขึ้นนำไปอีก1ลูกครับเพิ่มเติม งานยากของคุณมิวนะครับที่จะต้องกลับมาฮะ แต่ใดก็แล้วแต่ก็ต้องสู้กันต่อไปนะจ๊ะวันทูมาอีกแล้วครับคุณแย่เบลลิงแฮมบัปเป้พลิกมาวินิซิอุสจูเนียร์ครับจะแฮตทริกลุ้นแฮตทริกตั้งแต่ต้นเกมเอาแล้วหลุดมาอีกแล้วยิงโอ้โห 3-0 พูนสวัสดิ์ ครึ่งชั่วโมงครับไป3ลูกแล้ว มา อะไรครับเนี่ย เจาะตรงนี้ก็เข้าครับ ดูว่าเราโคก ประคองไว้อยู่แล้วเอ็มบัปเป้วิ่งโฉบมานะครับ คุณแยก็เล็งแล้วว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยวิ่งขึ้นหน้าไปนะครับรอจังหวะได้เปรียบนะครับ กุนเด้นะวิ่งตามนะ ตอนแรกวิ่งตามย้อนไปตรงนู้นนะครับแล้วก็วิ่งย้อนกลับมาไม่ทันเอ็มบัปเป้ครับ แล้วเหลี่ยมนี้เนี่ยแทเซเกน ก็ยืนปิดมุมได้ดีแล้วนะครับแต่ว่ายิงมุมแค่ไปที่ล้มตัวสกัดไม่ทัน3-0ครับมาดริดนำบาซ่า โอ้โห งานยากของคุณ มิวยากขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ แต่เวลามันก็ยังมีอีกเยอะครับถ้ามองในแง่บวกนะครับมาฮะลองดูครับเอาบ้างดิว่าง <laughs> เกือบจะได้เหมือนกันแต่ว่ากูตัว super save ครับ <laughs> ยิงลูกเลียดในเซฟยากนะประตู ลูกยิงของมาคัสแรดฟอร์ดครับแต่ว่า ยังเป็นกูตัวครับได้ออกแรงเซฟครั้งแรกลูกเตะมุมบ้างครับบาซ่า มีสูตรบ้างไหมครับคุณมิว เปิดเข้าไปแล้วกันแล้วก็โดดเตะออกมา บอลถึงเอ็มบัปเป้ด้วยโอ้โหโดนสวนด้วยครับบาซ่าออกไปทางขวาแล้วครับเบลลิงแฮมโอ้โห4คนมาครับสีขาวไปไม่ได้แล้วล้ำหน้าครับวนกลับมาก่อนวนก่อนรอแบ็กเติมครับอเล็กซานเดอร์อาโนคืนมาข้างในครับเบาไปเด้หมุนก่อนหมุนก่อนโอ้ยโดนดักเลยครับโอโมจะสวนได้ไหมทันป่ะอุ้ยชนจัน <laughs> ไม่ฟาวไม่มีใครเจ็บครับลุกขึ้นมา บอลของมาดริดคุณแยได้บุกต่อแล้วครับคามาวิงก้าดีดไปให้วินิซิจูเนียร์ครับบัปเป้พลิกมาคามาวิงไม่กล้าครับ <laughs> นึกว่าจะยิงเองอะแต่ตวัดต่อไปข้างในไม่ได้ครับ5นาทีสุดท้ายครับจังหวะบอลสวนกลับของโอ้ย <laughs> เสียบเต็มเต็มเท้าเลยครับกวาด โดนบอลเต็มๆด้วยคนก็โดนโอ้ไม่ฟาวครับลูกแบบนี้ <laughs> ได้บุกใหม่ครับคุณแยยกไปแล้วลึกมาก็มือของแทเซเกนไป จังหวะจะได้สวนก็ไม่ได้สวนนะครับบาซ่าของคุณมิว ว่าสู้มาต่อครับผมเพสุดท้ายขอ1ลูกได้เปล่าก่อนจบครึ่งแรกครับรอแบ็กเติมมาแล้วครับกาซาโดโอโดนเสียบอีกแล้วครับแล้วเสียบแม่นด้วย <laughs> อาจารย์บอกพอก่อนจบไปก่อนครับ40ยังไม่จบ <laughs> ใจเย็นพี่ <laughs> ทด3นาทีฮะ แหมบางทดไป1นาทีกว่าครับ เพนนี้ได้อีก1เพแล้วกันครับเป็นของมาดริดคุณแย่นะครับไหลมาริมเส้นครับโอ้โหเอ็มบัปเป้ได้ดึงกุนเด้ออกมานอกเลยนะครับผมแล้วข้างในก็จะเหลือใครแล้วครับพี่ย้อนเอาลอดขาลูกนี้เข้าไปอีกแล้วโอ้โห โอ้ทำอะไรดีดูดีดูสวยไปหมดเลยครับมาดริดของคุณแย แถมไปอีกหนึ่งลูกก่อนจบครึ่งแรกครับ4-0
The goal
ไม่กุนเด้นี่น่าจะจับ marking เอ็มบัปเป้นะครับไปไหนไปกันแต่กลายเป็นว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยดึงออกไปข้างนอกสุดเลยนะครับทำให้ตรงนั้นเนี่ย มีอาราโคคนเดียวก็โดนล่อเป้าครับเบลเด้จากแบ็กซ้ายนะครับผมหุบเข้ามาช่วยก็โดนลอดขาไปหนึ่งดอก <laughs> โดนล่อเป้าจากเบลเบเด้ที่เติมขึ้นมา โอ้4-0ครับก่อนจบ45นาทีแรกนึกว่าจะจบ 3-0 กลายเป็น 4-0 เฉยเลย โอกาสยิง5ครั้งเข้ากรอบ5ครั้งได้มา4ประตูครับฝั่งมาดริดของคุณแย่ ส่วนฝั่งของคุณมิวก็มีโอกาสยิงไปครั้งหนึ่งนะครับแต่ยังไม่ได้ประตู ครับ
That's the first half then.
สู้กันต่อครับใดๆก็แล้วแต่ รอบรองชนะเลิศอีกสายหนึ่งสกอร์ก็
Will it?
แม่สกอร์0เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าคู่นี้สกอร์จะ0หรือเปล่า แต่ยังมีอีก45นาทีครับเขายิงได้แล้วก็ยิงได้แล้วต้องคิดแบบนั้นนะครับ เขายิงไปแล้ว4แล้วก็อาจจะยิงได้4ครับในช่วง ครึ่งหลังนี้นะครับผมยกมาสวยๆครับวีนิซิจูเนียร์ครับดูดบอลลงแล้วก็เปิดไปข้างในขี่ออกมาได้ครับบาซ่าโอ้แล้วโอโม ขี่ออกมาแบบนี้เสียลูกเตะมุเสียลูกทุ่มไปครับ นำไป4ลูกแต่ก็ยังบุกต่อเนื่องนะครับมาดริดของคุณแยโอ้โหดูบอลสั้นครับบอลสั้นเอาละฮะโดนดักได้นะครับบาซ่าไปบ้างครับโอ้วิ่งฉีกมาสวยเลยครับผมแฟนตอเลสมาข้างในมี3คนโอ้ยจับยาวแม่อาจจะแม่ ว่าจะโฟกัสไปที่ข้างในนะครับโดนสกัดไปแล้วโดนสวนกลับมาครับคามาวิงก้าเติมขึ้นมาแล้วไหลมาตามช่องแบบนี้แล้ว <laughs> ยังดีที่มีเราโก้นะยืนห้อยตัวสุดท้ายครับแต่กลับมาได้ต้องไม่เสียประตูเพิ่มด้วยนะครับที่สำคัญฝั่งบาร์เซโลนาของคุณมิวครับ เดยองโอ้ยโดนเสียบไปแล้วครับแล้วเสียบแม่นหลายครั้งแล้วนะคุณแย่ โอ้โห เนียนตาเลยฮะ ดักได้บ้างเหมือนกันนะครับบาซ่ามาเอาใหม่ครับเปดี้ รอจังหวะอยู่ครับเปดี้เติมมาหน่อยที่จ่ายก็ติดอีกครับ เข้าทางคามาวิงก้าไปข้างหน้าเลยครับวีนิซิเนียครับแล้วเขาวิ่งไปแล้วครับเบลลิงแฮมแล้วต้องออกมาหวดแล้วครับผมแทเซเกน บอลเป็นของมาดริดจะโดนยิงไกลหรือเปล่าตวัดต่อไปข้างหน้าบอลถึงด้วยวีนิซิจูเนียขอเซฟบ้างแล้วกันครับ มาร์คเดแทเซเกนครับ ดูอีกทีนึงครับ ตวัดไปแล้วก็มุมมันไม่มีแล้วนะครับพยายามจะเสียบแล้วนะครับคุณเด้แต่ไม่โดนบอล เป็นลูกเตะมุมของมาดริดคุณแยครับ ลูกเตะมุมได้ไปแล้ว2ประตูนะจากลูกเตะมุมอย่าลืมนะครับ ทีเด็ดนี่มีลูกเล่นแพรวๆเหลือเกินครับ รอบนี้ขอปาดเข้าไปแล้วก็โฉบมาเอาคุกคิกโอจับบอลไม่อยู่หรือไงครับ ข้างหน้ามีแรดฟอร์ดนะครับห้อยอยู่เอาแล้วครับไหลไปข้างหน้าครับตอเลสพลิกได้สวยครับหลบอาโนได้ไปต่อแล้วครับเสียบไหมเสียบไหมไม่เสียบไปยิงลอดขาบอลกิ้ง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 ไม่เข้าครับ <laughs> น้ำหนักไม่พอครับ <laughs> ยิงเหมือนจะบอลปิ้นลอดขาไปด้วยนะครับแต่ว่ากิ้งช้าไปนิดนึงครับยังไม่ได้ประตูแรกครับฝั่งของคุณมิว เอาใหม่ครับมาบุกขึ้นมาโอ้ยจังหวะไม่ดีไม่เป็นใจเลยครับโดนมาดริดโยนยาวๆมาครับวีนิจูเนียร์ให้บัปเป้วิ่งเลยครับมาดวลกันหน่อยน้องหนูตอกส้นมาไม่ได้ครับเอาไปปั๊มมาได้แล้วแบบนี้ยังไงล่ะครับวีนิซุสจูเนียร์กะจะเอาแฮตทริกไม่ได้ บอลยังเป็นของมาดริดครับได้บุกต่อไปต่อเนื่องไปพลิกได้ไหมไม่ได้ครับเอาละครับบาซ่าขอบุกบ้างเดี๋ยวว่าไปข้างหน้าแล้วครับไป แรดฟอร์ดพร้อมไหมโอ้โดนเสียบอีกแล้วครับ กวาดลานบินแล้วเสียบแม่นตัดด้วยครับคุณแม่ ประคองจังหวะนี้เดี๋ยวต้องขอคารวะเป็นลูกศิษย์ในการเสียบเลยนะครับไม่ฟาวเลยนะเสียบได้บอลหมดเลยแรดฟอร์ดพลิกมาสวยครับผมมาอีกทีนึงโอ้โหโดน shoulder charge เกือบนะเกือบฟาวเขานะครับผมเอาละมาดริดบุกสวนขึ้นมาครับต้องระวังครับตอนนี้กองหลังบาซ่าลอยไม่เป็นไรครับมาคาซาโดไม่ได้กล่าวต่อไปข้างหน้าแทปเปดี้ย้อนมาครับคาซาโด ขอหนึ่งลูกได้เปล่าเอามาหนึ่งลูกตะโกนโอ้ยไปเตะอัดเขาอีกโอ้จะจ่ายออกขวาโดนเขาสกัดครับ แม่ไปขวางทางบอลกลายเป็นดีเฉยเลยนะครับวีนิจูเนียร์วิ่งแข่งกันหน่อยครับเบลลิงแฮมกับกุนเด้โอ้ครึ่งหลังมายังไม่มีประตูเพิ่มนะครับตอนนี้ทำไปทำมา เราโคครับยังยืนได้ดีครับยังมีตัวห้อยอยู่นะครับบาซ่ายังไว้ใจได้ครับถึงแม้จะโดนไปเยอะไปแล้วนะครับผม บอลบุกของตอเลสมาที่แรดฟอร์ดยิงเอาบ้างดีว่า ตีไข่แตกได้แล้วครับบาร์เซโลนา ดูทีนะครับเปดี้ตวัดต่อไปไปแล้วตอเลสให้มาแรดฟอร์ดจับหนึ่งจังหวะแล้วยิงเลยทันทีครับ เหมือนจะกึ่งๆเป็น dipping นะครับแต่ไม่ dip ฮะ เคาะมาเคาะไปนะครับผมในที่สุดกำแพงชุดขาวก็แตกครับลูดิเกอร์ บล็อกไกลไปนิดนึงครับแล้วยิง บอลมันจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ว่ามันเข้ามุมดีเหลือเกินครับกูตัวไปไม่ทันเอาแล้วจะเป็นประตูที่ปลุกความหวังให้กับคุณมิวหรือไม่ครับ ประตูแรกมาแล้วประตูที่2นับ2นับ3นับ4ครับอีก3ประตูกับเวลาที่เหลืออยู่นะครับเวลาก็พอมี ให้กดดันคุณแยได้อยู่นะครับ ที่สำคัญต้องไม่เสียประตูเพิ่มและตอนนี้ต้องตัดสินใจว่าจะเปิดเกมบุกแรกเลยหรือเปล่า ส่วนฝั่งของคุณแยตอนนี้ ใช้แผนเดิมครับ ของหลัง4คนเหมือนเดิมนะครับ ส่งตัวสดๆลงมาการ์ด trending การ์ดเขียวการ์ดไฮไลท์ เก็บไว้นะครับใครที่เป็นแบบ อยากจะทำ full team อยากจะเล่น full team นะครับโดยเฉพาะ full team ที่เราเชียร์ที่เราชอบนะครับมันก็ได้อรรถรสนะ บางคนเปิดล่าเอาแค่ Epic Showtime การ์ดไฮไลท์นี่ย่อยขายเอาเศษ booster หมดนะครับ ทำแล้วมันก็สวยดีนะขอบม่วงขอบฟ้าขอบเขียว ได้หมดนะถ้าสดชื่น บาซ่านี่ก็จะมีร่างสเปนการ์ดจงการ์ดแจกเนี่ยเก็บไว้ได้หมดนะครับบางตัวนี่เป็นการ์ดแจกกิจกรรมได้ฟรีทุกคนนะครับบางคนนี่จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าได้มาตอนไหนเพราะว่าย่อยเลย
Number 20,
ได้มาปุ๊บไม่ถึง10วินาทีย่อยขายทันทีครับตอนเนี้ย
Number 14,
<laughs> เก็บไว้เก็บไว้ สู้กันต่อครับเวลายังพอมีฮะลามียาเมาเพิ่งจะลงมาครับไม่แน่ใจว่าร่างไหนนะ
Number 8,
บอลของมาดริดครับคุณแย่ดึงครึ่งย้อนไปลูดิเกอร์ให้ไปข้างในครับชูอาเมนี่ม้วนให้ไปที่เซบยอสไปที่เอ็มบัปเป้เซบยอสได้เปล่าไม่ได้ฮะบอลของมาดริดครับมาแล้วครับยาเมาแทงมาช่องนี้ครับผมเลวันดอฟสกี้ตวัดต่อมาแฟร์นันตอเรสตอเรสตอเรสไปต่อตอเรสยังอยู่ตอเรสโค จะกระโดดเตะ half volley นะครับเลวันดอฟสกี้ คนที่ถูกเปลี่ยนตัวออกไปจะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดนะครับยามากับเลวันดอฟสกี้ลงมาแล้วตามช่องลูกนี้ต้องระวังฮะหลุดได้หลุดเลยนะครับผม กองหน้าของมาดริดนี่มีแต่ตัวจี๊ดๆนะครับ เอาละบาซ่ามาครับ double touch แล้วปั่นลูกนี้ครับตอเรสไม่ได้ครับ บอลของมาดริดแหละครับเซบายอสไปฮะบาฮิมดิอาสดิอาสรอจังหวะยกไปที่บัปเป้ดึงเราโค้ไปครับตัวนี้ตัวดึงกองหลังเลยนะ <laughs> เดี๋ยวดึงกุนเด้เดี๋ยวดึงเราโค้ออกไปมาครับแพ้ชนะไม่รู้อะสู้กันนาทีสุดท้ายนะครับตอนนี้2นาทีทดเจ็บ เลวานดอฟสกี้ให้ยา มา เอา มาช้าดีกว่าไม่มาโอ้ลูกนี้ส่งลงมานานแล้วใช่ป่ะ จังหวะดีครับทำชิ่งซิกแซกไปนะครับ กองหน้า2คนใหม่ที่ลงมานะครับเป็นเลวานดอฟสกี้ครับทำชิ่งกับโรเบ ลามินยามาลครับ หรือว่าชิ่งคืนนะครับผมแล้วก็แตะหลบอาราบานิดนึงคุณเสียบอีกแล้วนะคุณแย่แต่ไม่ทันแล้วครับ ประตูที่2จะเป็นประตูปลุกความหวังแม่แต่ว่า มันอาจจะช้าไปนิดนึงครับ90+2 ตอนนี้ทดไปแล้ว เกือบหมดเวลาแล้วครับผมเพสุดท้ายโอ้ยเสียบแถมอีกหนึ่งทอก <laughs> จบไปที่สกอร์บาร์เซโลนา2ครับแล้วมาดริด4นะครับโอกาสยิง5ครั้งกับ7ครั้งนะครับผมแต่ว่าเข้ากรอบ 100% ทั้งคู่เลยนะครับแต่คุณแย่ทำได้ดีกว่าครับผมเอาชนะไปในรอบนี้นะครับผม4-2นะครับก็ได้มาตุนไว้เยอะในช่วงครึ่งแรกนะครับผมทำให้งานยากของคุณมิวนะครับกลับมาได้แค่2ประตูนะครับผมอ่ะก็ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะนะครับไม่มีใครเก่งไปทุกแมตช์นะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูกันต่อนะครับในนัดชิงชนะเลิศของซีซั่นฟูลทีมสโมสรปัจจุบันครับว่าใครจะเป็นแชมป์นะครับผมในซีซั่นนี้นะฮะโอเคครับประมาณนี้ฮะใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม